สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นัทมีนัดทานข้าวนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ มาทานอาหารญี่ปุ่นนะ ขออภัยในความ memory เต็มนะคะ ไม่สามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้นะคะเพื่อนๆนัดมาทานอาหารญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆ มีนัดทานอาหารญี่ปุ่นกับเพื่อนๆที่ทำงานอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าค่ะ เขาก็จะตกแต่งนะคะ อาจจะถ่ายได้แค่นิดเดียวนะคะเพื่อนๆ นัดอาจจะถ่ายได้แค่นิดเดียวค่ะ มาร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะต้องมีดอกซากุระค่ะ เพื่อที่จะยืนยันว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นของแท้แน่นอนค่ะ เราทำการจองโต๊ะกันมาก่อนล่วงหน้านะคะเพื่อนๆ พอเข้ามานั่งที่โต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมีแท็บเล็ตแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีหน้าจอมาให้เราเลือกนะคะ แล้วก็จะมีให้ใส่จำนวนนะคะว่าเราจะทานอะไรแบบไหนนะคะ แล้วก็เลือกทั้งจำนวนทั้งเมนูค่ะเพื่อนๆ แล้วเวลาเสิร์ฟเนี่ยเขาก็จะมาเสิร์ฟเขาเป็นอาหารญี่ปุ่นจานเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีทั้งปลาดิบ มีทั้งซูชิ แล้วก็จะมีอาหารกระทะร้อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ อาหารจานร้อนเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ แต่จะเป็นจานเล็กๆ เป็นคำๆนะคะเพื่อนๆ สาวๆทานพอดีค่ะ ทานพอดีคำนะคะ แต่ถ้าเป็นหนุ่มๆเนี่ย หรือว่าถ้าลูกชายมาเนี่ยไม่น่าจะพอทานค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ มีปลาแซลมอนย่าง มีกุ้ง มีเมนูหอย แต่ว่าจะเป็นจานเล็กๆนะคะเพื่อนๆส่วนซูชิเนี่ยก็จะมีซูชิโรแบบนี้ค่ะ แต่อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หรือว่าอาจจะเป็นทริคของเขาที่เขาทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่านัดทานแล้วก็สดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกชายมาเนี่ยนัดคิดว่าไม่น่าจะพอทานค่ะ อันนี้พอเมนูของข้าวเสร็จต่อไปก็จะเป็นเมนูของหวานค่ะ ขนมงาทอดนะคะ ไส้เนี่ยจะเป็นไส้ถั่วแดงค่ะเพื่อนๆ นัดไม่ได้ทานนานหลายปีมากๆเลยค่ะ พอไม่ได้ทานนานๆแล้วเนี่ย มาทานแล้วก็อร่อยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นขายาวๆเนี่ยคือมันหวานนะคะ เขาเอามันหวานเนี่ยมาทอดค่ะ แล้วก็โรยด้วยเกล็ดน้ำตาลค่ะเพื่อนๆ ก็อร่อยแปลกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของหวานเสร็จแล้วก็ต่อด้วยกาแฟเลยค่ะ พร้อมกับวิปครีมนุ่มๆหอมๆนะคะ กินข้าวกับคนที่รู้ใจ กินเมื่อไหร่ก็อร่อยค่ะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ